การแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซุปเปอร์ 1000 ในรายการ East Venture Indonesia Open 2022 ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นการชิงชัยในรอบรองชนะเลิศ โดยมีนักกีฬาแบดมินตันไทยทะลุผ่านเข้าถึงรอบนี้เพียงประเภทเดียวคือหญิงคู่ โดยกิ๊ฟจงกลพรรณ กิติธรากูลกับวิวรวินดาประจงใจ คู่มือวางอันดับ 8 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 7 ของรายการ ลงสนามพบกับนามิ มัตซึยาม่าและชิฮารุ ชิดะ คู่มืออันดับ 7 ของโลกจากญี่ปุ่น และเป็นคู่มือวางอันดับ 6 ของรายการ โดยสถิติก่อนหน้านี้เคยพบกัน 2 ครั้ง ปรากฏว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ผลการแข่งขันในเกมนี้ปรากฏว่าคู่ของกิ๊ฟและวิวไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของคู่นักตบจากญี่ปุ่นได้ ก่อนจะพ่ายไป 0-2 เกม ด้วยสกอร์ 15-21 และ 14-21 ทำให้พลาดโอกาสผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอย่างน่าเสียดาย ส่วนคู่ของนามิ มัตซึยาม่าและชิฮารุ ชิดะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ